เกล รดา รีวิว 7 วันที่ห่างลูกๆไปผ่าตัดหลากหลายความรู้สึกมาก ทำแฟนๆแห่ take care และส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ลูกสองอย่างนักแสดงสาว เกล รดา หายไวๆกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ได้เห็นคุณแม่ออกมาเปิดเผยว่าเพิ่งจะเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบและเป็นหนองมาหมาดๆทำให้เธอนั้นต้องห่างจากลูกๆทั้งสองคนไปนานถึง 7 วัน พร้อมกันนี้สาวเกลก็ยังได้รีวิวความรู้สึกเอาไว้ว่า เมื่อวานแม่กลับบ้านในวันที่ลูกเก้นครบ 4 เดือนพอดีคุยกันเยอะมากเหมือนคิดถึงกันสุดๆ 7 วันที่ผ่านไปกับหลากหลายความรู้สึก ทั้งคิดถึงทั้งโหยหาทั้งเจ็บกาย ที่ผ่านมาคุยกันก็ผ่านกล้องดูรูปดูคลิป แต่ก็ตื่นมาปั๊มนมทิ้งตรงรอบทุกครั้งถึงแม้จะเจ็บกายก็ตาม นมลดบ้างจากร่างกายที่ไม่ไหว แต่ก็ใจสู้สุดๆไปเลย เมื่อคืนได้กลับมานอนกับพี่กราฟคืนแรก เอ็นดูพี่กราฟมากแม่ครับ เราจับมือกันนอนก็ได้ตัวกราฟอยู่ห่างจากแม่มาก เพราะกลัวแม่เจ็บ ตอนคลอดน้องเขาก็ทำแบบนี้แต่พอหลับแล้วเด้งตัวลุกนั่งมาซบและกอดคอแม่ พอรู้ตัวก็เด้งไปหาพ่อพอเผลอก็มากอดมาซบ สลับไปมาทั้งคืน ส่วนแม่นั้นเกรงไปทั้งตัว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักสุดหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหายไปผ่าไส้ติ่งอักเสบแตกและเป็นหนอง และก็มีแต่เหตุการณ์พีคๆเล่าไม่ไหวแค่จะบอกทุกคนว่าปวดนิดปวดหน่อยไปหาหมอเลยนะคะ อย่าอดทนอย่าคิดเองประกันก็จำเป็นมากถึงมากที่สุด รดาสิริมณีวัฒนา เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2533 ชื่อเล่นเกลเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ รดาสิริวัฒนาเป็นนักแสดงชาวไทยนักแสดงกลุ่ม Power Tree ของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเสสเวชวิทยาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจและระดับปริญญาโทได้รับเกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทอง ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ยสะสม 3.90 คณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2533 เข้าวงการได้โดย ชนะเลิศอันดับที่ 1 จากเวทีประกวด EVERSENSE Young Face COOLACT ประกวดไวทีนได้ตำแหน่งสาวหน้าใส DEFEE รดาสมรสกับนักแสดงหนุ่มแมนการินภัทราพัฒน์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2559 ปัจจุบันรดาและการินมีบุตรชายด้วยกัน2คนคือกรทัศน์ภัทราพัฒน์ชื่อเล่นกราฟเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2564 และกรพัฒน์ภัทราพัฒน์ชื่อเล่นเก้นเกิดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเสสเวชวิทยาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจและระดับปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทองเกรดเฉลี่ย 3.90 คณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ